สายน้ำย่อมเปลี่ยนใจปลา กาลเวลา ย่อมเปลี่ยน ใจคน สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง มาถึงแล้ว ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรและผู้ที่สนใจในการทำเกษตร สำหรับวันนี้ก็มาพบกับ พืชเกษตร แปลงใหม่ของเราเป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ ก็สำหรับสวนเราก็ได้สั่งซื้อพันธุ์ฝรั่ง หงเป่าสือมาจากในเพจที่มีอยู่ทั่วไปเนาะ ก็หลังจากที่เราได้ซื้อมาแล้วก็ มาชำไว้ ลักษณะนี้เนาะหา กระถางมาใส่แล้วก็ใส่ทรายใส่ดิน รดน้ำทิ้งไว้ให้ เขาเริ่ม กระตุ้นการแตกรากแตกยอดอ่อนก่อน ลักษณะนี้ แล้วหลังจากที่เรามองว่า รากเขาเดินดีแล้ว เขาเริ่มมียอดอ่อนแล้วเราก็นำไปลงแปลงกัน สำหรับเมื่อเรานำมาลงในแปลงเกษตรของเราแล้ว สิ่งแรกที่เรา ควรจะต้องทำก็คือการทำร่ม ส่วนเราก็ มีวิธีการทำร่มที่เป็น แบบง่ายที่สุดเนาะประหยัดเวลาก็คือใช้กระสอบ มาผ่า ลักษณะนี้ผ่าซีก แล้วก็ใช้มีด ตัดให้เขามีรูนิดนึงใช้ไม้เสียบเนาะใช้ไม้เสียบ จากด้านในออกมาด้านนอก แล้วก็เสียบเข้าไป <coughs> ด้านใน ลักษณะนี้แล้วก็มาปักก็จะได้เป็นร่ม เพื่อให้เขาได้พักตัวในการเริ่มปลูกให้รากเดินก่อน หลังจากนั้นส่วนที่สำคัญที่อย่างหนึ่งที่เรา จะใช้ก็คือการ เติมน้ำให้ชุ่มตลอดเวลาก็มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องเติมน้ำให้เขา ทุกๆวัน ก็ระยะนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย รอให้เขารากเขาติดเดินดีแตกยอดอ่อนก่อนลักษณะนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เอาร่มออกนะ แล้วก็ ค่อยใส่ปุ๋ยคอก ในระยะต่อไป ก็สำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรที่สนใจจะทำเกษตร ฝรั่งหงเป่าสือก็เป็นพืชที่ เป็นกระแสช่วงนี้ก็น่าจะนำมาปลูกได้ก็จะใช้เวลาประมาณ8เดือนเนาะหลังจากนี้ ก็จะมีผลผลิต มีทรงพุ่มให้เราได้เห็นกัน ข้อสนใจอย่างหนึ่งก็คือเราทำเกษตรเป็นพืชล้มลุก จำพวกถั่วฝักยาว มะเขือยาวมะเขือเปราะ แตงกวา เป็นพืชหลัก รวมถึงพริกอ่อน เราก็ต้องใช้เวลาในการดูแล พิถีพิถันในทุกๆแปลงกว่าจะได้ผลผลิตออกไปขาย ก็ทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะต้องแบ่งเบาภาระในการดูแล ก็พื้นที่เดิมตรงนี้ก็เป็นมะเขือทั้งหมดเนาะ ทำไม่ทัน ทำคนเดียวขายด้วยทำไม่ทันก็เลย ลองเปลี่ยนมาเป็นพืชที่ใช้การดูแลน้อยลงเพราะว่ากลุ่ม สารเคมีที่จะใช้ฉีดในการปลูกก็น้อยลงแมลงที่เป็นศัตรูของเขาก็น้อยลง ก็จะไปเพิ่มรายละเอียดในการห่อผลในขั้นตอนสุดท้าย ก็สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่สนใจจะทำเกษตรเนาะ ก็ขอให้ศึกษารายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเราเหมาะที่จะปลูกพืชชนิดใด แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นที่จะทำเกษตรใหม่ๆพืชที่ให้ผลตอบแทนได้เร็ว ตรงกับความต้องการความเดือดร้อนของเรา ก็ควรจะเป็นในกลุ่มของแตงกวาแตงกวานี่เป็นอันดับหนึ่ง ในการปลูก ถ้าเราต้องการเงินแสน ในระยะเวลา2เดือน ไม่เกิน3เดือน ก็ควรจะศึกษาเรื่องแตงกวาให้รู้จริงแล้วเราก็ปลูกไปตามนั้นก็จะทำให้เราอยู่ได้ รอดพ้นจากวิกฤตในชีวิตได้ ส่วนที่2รองลงมาก็คือถั่วฝักยาวที่จะให้ผลผลิตได้ สำหรับ วิธีการดูแลการรักษาก็มี ในกลุ่มต่างๆสำหรับสวนเราเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาพูดถึง ในคลิปใหม่ๆเรื่องของการดูแลพืชแต่ละอย่าง ก็สำหรับผู้ที่สนใจก็ย้อนไปดูในเรื่องคลิปเก่าๆที่เราได้เคยบอกไว้ในกลุ่มของสารเคมีและการดูแลต่างๆได้ โอกาสหน้าเดี๋ยวพบกันในเรื่องของการทำเกษตรบทใหม่ พร้อมๆไปกับการปฏิบัติธรรมในวิถีชีวิตของการเกษตรของเรา โอเค โอกาสหน้าพบกันใน เรื่องเกษตรเรื่องใหม่กับแนวทางการปฏิบัติธรรมในชุดใหม่ขอบคุณครับ